ครับขอครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับคงจะได้ ฟังนะครับคิดทำจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่ผมคิดว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนประชาธิปัตย์วันนี้เนี่ยผมไม่อยากให้ท่านมองแต่ความเป็นประชาธิปัตย์คือสถาบันการเมืองที่อยู่มาเจ็ดสิบหกปีแต่ความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้เราต้องการให้พี่น้องได้มองประชาธิปัตย์ก็คือพรรคการเมืองที่เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนได้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าผมเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์สมัยนี้เป็นสมัยที่สองถามว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยประชาธิปัตย์มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมีอะไรที่สามารถที่จะเป็นที่คาดหวังให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้ไหมผมบอกได้เลยครับว่าสิ่งหนึ่งที่วันนี้ประชาธิปัตย์กำลังจะทำคือกล้าเปลี่ยนแปลงครับประชาธิปัตย์จะกลับมาเป็นสถาบันการเมืองที่ภาคภูมิโดยไม่เอาอายุของพรรคมาเป็นตัวตั้งต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงครับและการเปลี่ยนแปลงแต่ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงองค์กรที่สามารถที่จะทำให้สาธารณะพี่น้องประชาชนได้รับรู้การเปลี่ยนแปลงการที่จะเปลี่ยนแปลงได้มันจะต้องไปควบคู่กับสองสิ่งสิ่งหนึ่งคือโอกาสครับถามว่าโอกาสของใครผมเรียนเลยครับว่าไม่ใช่โอกาสของผมไม่ใช่โอกาสของหัวหน้าแต่เป็นโอกาสของทุกคนทั้งที่อยู่ในประชาธิปัตย์และพี่น้องประชาชนครับถามว่าโอกาสอย่างเดียวพอไหมผมว่าก็ยังไม่ไม่สมบูรณ์ต้องมีความคาดหวังหรือความหวังให้กับพี่น้องประชาชนนั่นคือสิ่งที่จะก่อให้เกิดการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงประชาธิปัตย์วันนี้นะครับผมเรียนยืนยันได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่กับประชาธิปัตย์และจะอยู่กับประชาธิปัตย์ตลอดไปคือความซื่อสัตย์สุจริตไม่ว่าใครจะเข้ามาบริหารพรรคสิ่งนี้จะยังอยู่คู่กับพรรคแต่ถ้าสมมุติว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้เอากระจกมาส่องมองตัวเองไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงให้ร้อยปีก็ไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายผมจึงถามว่าถ้าประชาธิปัตย์เริ่มต้นอย่างนี้เนี่ยพี่น้องคนไทยพร้อมจะมาเปลี่ยนกับผมไหมครับผมอยากจะขอโอกาสพี่น้องน้องๆเด็กรุ่นใหม่เยาวชนนักศึกษาอยากจะขออย่างเดียวครับเปิดใจให้กว้างแล้วรอดูว่าประชาธิปัตย์มันเปลี่ยนแปลงจริงไหมแต่สิ่งที่ผมยืนยันได้นะวันที่ผมเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์คบได้ครับและคบได้อย่างสนิทใจ เดินไปด้วยกันไม่ต้องระแวงจะโดนเสียบหลังไม่มีครับโทษทีฮะนักเลงพอครับ นะ ผมเนี่ยจะเป็นผู้ที่นำการเปลี่ยนแปลงประชาธิปัตย์เพื่อให้ประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นสถาบันการเมืองคู่กับประเทศไทยไม่ใช่สิบปีแต่อีกเป็นร้อยร้อยปีก็ยังอยู่คู่ถ้าอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงถ้าอยากเห็นประเทศไทยดีขึ้นมาช่วยพวกเราสร้างประชาธิปัตย์สิครับขอบคุณมากครับ